พระไตรปิฎกกัณฑ์ที่เก้าสิบสามคัมภีร์อังคุตตรนิกายเอกนิบาตว่าด้วยเรื่องพระนางสกุลาเถรี ดำเนินเนื้อความในเบื้องต้นแห่งเทศนานั้นว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลาย นางสกุลาเถรีเลิศกว่าภิกษุณีทั้งหลายที่เป็นสาวิกาของเราฝ่ายทิพจักษุดังนี้ ตามอรรถกถาแห่งอังคุตตรนิกายเอกนิบาตว่านางสกุลาเถรีนี้ ได้เกิดในเรือนผู้มีตระกูลในเมืองหงสวดีในครั้งพระปทุมุตตรจินสี ต่อมาภายหลังเมื่อไปฟังพระธรรมเทศนาขององค์พระปทุมุตตรศาสดา ก็ได้เห็นองค์พระปทุมุตตรศาสดาทรงตั้งภิกษุณีองค์หนึ่ง ไว้ในตำแหน่งเลิศฝ่ายทิพจักษุก็กระทำอธิการกุศลและปรารถนาตำแหน่งนั้น นางกุลธิดานั้นได้ท่องเที่ยวไปในเทพยดามนุษย์ตลอดแสนกาลปวาสานมาถึงครั้งพุทธกาลนี้ได้มาเกิดในเรือนผู้มีตระกูลที่กรุงสาวัตถีต่อมาภายหลังได้ฟังพระธรรมเทศนาขององค์พระศาสดาแล้วก็ได้ความเชื่อถือ ก็จึงออกบรรพชา ไม่ช้าก็ได้สำเร็จพระอรหันต์จำเดิมแต่ได้สำเร็จพระอรหันต์นั้นมา นางสกุลาเถรีนี้เป็นผู้ชำนาญในทิพจักษุ ภายหลังพระพุทธองค์ซึ่ง ทรงนั่งที่พระเชตวันทรงตั้งภิกษุณีทั้งหลายไว้ในตำแหน่งโดยลำดับก็ทรงตั้งพระเถรีองค์นี้ไว้ในตำแหน่งอันเลิศฝ่ายทิพจักษุดังนี้ ต่อไปนี้เป็นเนื้อความในอรรถกถาแห่งเถรีคาถาว่านางสกุลาเถรีองค์อรหันต์ได้กล่าวไปว่า พระปทุมุตตรสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้ทรงชนะมารผู้สำเร็จธรรมทั้งปวงผู้เป็นนายกของโลก ได้เกิดขึ้นใน กัปที่แสนนับถอยหลังจากกัปนี้ลงไป พระพุทธเจ้าผู้เป็นบุรุษอาชาในผู้ประเสริฐกว่าบรรดาผู้สั่งสอนทั้งหลาย ได้ปฏิบัติเพื่อให้เป็นประโยชน์สุขแก่สรรพสัตว์ทั้งหลายในมนุษย์โลกและเทวโลก พระพุทธเจ้าย่อมเป็นผู้ถึงซึ่งความเลิศด้วยยศเป็นผู้มีพระสิริเป็นผู้มีพระเกียรติคุณปรากฏ เป็นผู้ชนะหมดทุกประการเป็นผู้ที่โลกทั้งสิ้นบูชาเป็นผู้ปรากฏตลอดทิศทั้งปวง พระพุทธเจ้าพระองค์นั้นเป็นผู้ ข้ามความสงสัยเสียได้แล้วเป็นผู้หมดเรื่องที่จะกล่าวว่าอย่างไรอย่างไรเสียแล้วเป็นผู้มีพระประสงค์สมบูรณ์แล้วเป็นผู้ถึงแล้วซึ่งความรู้ดีเองอย่างเยี่ยม พระพุทธเจ้าพระองค์นั้นเป็นผู้สูงสุดในโลกเป็นผู้ทรงทำให้เกิดทางที่ยังไม่เกิดพระองค์ได้ทรงบอกสิ่งที่ยังไม่มีผู้บอก ได้ทรงทำให้เข้าใจในสิ่งที่ยังไม่มีผู้เข้าใจ พระพุทธเจ้าพระองค์นั้นเป็นผู้รู้จักทางเป็นผู้ชำนาญทางเป็นผู้บอกทางเป็นผู้ องอาจในโลกเป็นผู้ฉลาดในหนทางเป็นผู้สั่งสอนเทพยดามนุษย์ทั้งหลายเป็นผู้ประเสริฐสูงสุดกว่าผู้สั่งสอนทั้งหลาย พระพุทธเจ้าผู้ประกอบด้วยพระมหากรุณาผู้เป็นที่พึ่งของโลกผู้เป็นนายกของโลกพระองค์นั้น ก็ได้ทรงแสดงธรรมได้ทรงยกสัตว์โลกทั้งหลายผู้จมอยู่ในเปลือกตมคือกามารมณ์ให้ขึ้นพ้นจากเปลือกตมคือกามารมณ์ ในคราวนั้นเราได้เกิดในตระกูลกษัตริย์ที่เมืองหงสวดีเป็นผู้มีรูปสวยมีทรัพย์มากเป็นที่นับถือของคนทั้งหลายเป็นผู้มีสิริ เราเป็นพระธิดาของพระราชาองค์ใหญ่ซึ่งทรงพระนามว่าพระเจ้าอานนท์ เป็นผู้มีร่างกายตัวตนสวยงามล้ำเลิศเป็นน้องต่างพระมารดากันกับองค์พระสันเพชรพุทธเจ้าผู้ทรงพระนามว่าพระปทุมุตตระ เราพร้อมด้วย ราชกัลยาทั้งหลายได้ไปเฝ้าองค์พระปทุมุตตระ ได้ฟังพระธรรมเทศนาของพระองค์ในคราวนั้น องค์พระปทุมุตตระได้ทรงตั้งภิกษุณีองค์หนึ่งซึ่งได้ทิพจักษุไว้ในตำแหน่งอันเลิศฝ่ายทิพจักษุในท่ามกลางบริษัทสี่ เราได้ฟังแล้วก็มีความยินดีจึงถวายทานแด่องค์พระจินสีศาสดาบูชาองค์พระจินสีศาสดาแล้วก็ได้ปรารถนาทิพจักษุ ลำดับนั้นองค์พระศาสดาได้ตรัสบอกเราว่านันทาเธอจักสำเร็จดังปรารถนา ผลแห่งการถวายประทีปของเธอนี้จะสำเร็จเป็นอันดีในกัปที่แสนข้างหน้าจักมีองค์พระศาสดาพระองค์หนึ่งทรงพระนามว่าพระโคดมซึ่งเกิดในวงพระเจ้าโอกากราชเกิดขึ้นในโลกเธอจะได้เป็นธรรมทายาทเป็นโอรสาเป็นผู้ที่ทำเนรมิตเป็นสาวิกามีนามว่าสกุลา ด้วยการทำดีอันนั้นพร้อมกับด้วยการตั้งใจดีของเรา เวลาเราละอัตภาพมนุษย์แล้วก็ได้ขึ้นไปเกิดในดาวดึงส์สวรรค์ มาถึงภัททกัปอันนี้พระกัสสปะพุทธเจ้าผู้เป็นวงพรหมผู้มียศใหญ่ผู้ประเสริฐกว่า ผู้ว่ากล่าวทั้งหลายได้เกิดขึ้นในคราวนั้นเราได้เป็นนางปริพาชิกา เที่ยวไปบิณฑบาตผู้เดียวก็ไปบิณฑบาตได้น้ำมันเราได้น้ำมันนั้นมาจุดบูชาพระเจดีย์ขององค์พระชินสีศาสดาผู้ทรงพระนามว่าพระกัสสปะพุทธเจ้าด้วยความเลื่อมใสศรัทธา ด้วยการกระทำดีอันนั้นกับด้วยเจตนาอันดีของเรา เวลาเราละอัตภาพมนุษย์แล้วก็ได้ไปเกิดในดาวดึงส์สวรรค์เราเกิดในที่ใดๆก็มีดวงประทีปใหญ่ลุกสว่างไสว ด้วยอำนาจแห่งการกระทำดีอันนั้นเราต้องการจะดูสิ่งใดสิ่งนั้นก็จะอยู่ฟากฟ้าฟากกำแพง หรือในภูเขาอย่างไรก็ตามเราก็เห็นได้สิ้นอันนี้เป็นผลแห่งการถวายดวงประทีปเราเป็นผู้มีตนบริสุทธิ์ดีมียศบริวารมีศรัทธามีปัญญาอันนี้ก็เป็นผลแห่งการถวายดวงประทีป ในภพสุดท้าย เราก็ได้เกิดในตระกูลดีมีตระกูล ที่เป็นผู้มีทรัพย์สมบัติมากมีความสุขมากเป็นที่นับถือของพระราชา เราผู้สมบูรณ์ด้วยอวัยวะทั้งปวงผู้ประดับด้วยเครื่องประดับทั้งปวงได้ยืนแลดูพระพุทธเจ้าผู้เสด็จเข้าไปสู่ปุรีอยู่ที่หน้าต่าง เราได้เห็นพระพุทธองค์ผู้ทรงรุ่งเรืองด้วยยศบริวารผู้เป็นที่สักการะบูชาของเทพพยดามนุษย์ ผู้สมบูรณ์ด้วยอนุพยัญชนะคือลักษณะน้อยทั้งหลายผู้ประดับด้วยพระลักษณะใหญ่สามสิบสองประการ เราก็มีใจเบิกบานชอบใจการบรรพชาเราได้สำเร็จพระอรหันต์ในไม่ช้าเราได้เป็นผู้ชำนาญในทางฤทธิ์ทางทิพโสตทางรู้จักใจผู้อื่นทางกระทำตามคำสอนของพระพุทธเจ้า เราระลึกชาติหนหลังได้ เรามีทิพจักษุบริสุทธิ์ดีเราทำให้สิ้นอาสวะทั้งปวงแล้วเราเป็นผู้บริสุทธิ์ปราศจากเครื่องมัวหมองแล้วเราได้คุ้นเคยกับองค์พระศาสดาแล้วได้กระทำตามคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าแล้วได้วางของหนักได้ถอนเครื่องนำไปในภพแล้วบุคคลบรรพชาในพระพุทธศาสนาเพื่อประโยชน์อันใดประโยชน์อันนั้นซึ่งเป็นประโยชน์ที่ทำให้สิ้นสังโยชน์ทั้งปวงเราก็ได้สำเร็จแล้ว ต่อมาภายหลังองค์พระประทีปแก้วศาสดาผู้ประกอบด้วยพระมหากรุณาอย่างสูงสุดในโลกได้ทรงตั้งเราไว้ในตำแหน่งเลิศว่าพระสกุลาเถรีเป็นผู้เลิศกว่าภิกษุณีทั้งหลายผู้มีทิพจักษุ เราได้เผากิเลสทั้งหลายเสียแล้วได้ถอนภพทั้งปวงได้ตัดเครื่องผูกให้ขาดไปเหมือนกับช้างทำลายเครื่องผูกให้ขาดไปแล้วฉะนั้นเราไม่มีอาสวะแล้วการที่เรามาสู่สำนักพระพุทธเจ้าผู้ประเสริฐนี้ก็เป็นการมาดีแล้วเราได้สำเร็จวิชาสามได้กระทำตามคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าเราได้สำเร็จปฏิสัมภิทาสี่วิโมกข์แปดอภิญญาหก ได้กระทำตามคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าแล้วดังนี้ สิ้นเรื่องพระสกุลาเถรีในอรรถกถาแห่งเถรีคาถาเพียงเท่านี้ ก็แลเรื่องพระสกุลาเถรีตามที่แสดงมาแล้วนี้ได้ใจความว่าในครั้งพระปทุมุตตระสัมมาสัมพุทธเจ้าโน้นพระเถรีองค์นี้ ได้เกิดเป็นพระกนิษฐาขององค์พระปทุมุตตระศาสดาแต่ต่างพระมารดากันได้ถวายดวงประทีปแล้วปรารถนาตำแหน่งเลิศฝ่ายทิพจักษุตอนนั้นมาก็ได้เสวยมนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัติตลอดแสนกัลปวสานมาถึงกับอันนี้ ก็ได้มาเกิดเป็นนางปริพาชิกาซึ่งเราทั้งหลายเรียกกันว่านางชีได้บิณฑบาตน้ำมันมาจุดเป็น ประทีปบูชาพระเจดีย์ขององค์พระกัสสปะชินสีแล้วก็ได้ขึ้นไปเกิดในสวรรค์ได้เป็นผู้มีตาทิพย์มองทะลุในที่ทั้งปวง เมื่อต้องการจะดูสิ่งใดก็เห็นสิ่งนั้นต่อมาครั้งพระพุทธเจ้าของเราทั้งหลายนี้ ได้มาเกิดในตระกูลที่มั่งมีแล้วก็ได้ออกบรรพชาสำเร็จพระอรหันต์ได้เป็นผู้เลิศในทิพจักษุดังนี้ เพราะฉะนั้น ผู้ที่อยากได้ตาทิพย์อยากได้ตาบริสุทธิ์ดีในชาติหน้าก็จงถวาย ประทีปน้ำมันถวายไฟฟ้านะค่าไฟฟ้าตามกำลังเถิดก็จะเกิดปัญญา ด้วยปัญญาดวงตาก็ได้หรือจะเกิดปัญญาแห่งคนตาทิพย์ในภายภาคหน้าโดยแท้ ก็จบในเรื่อง เทศนาในการนี้เพียงเท่านี้ก็ขอความสุขความเจริญจงมีแก่ท่านทั้งหลายผู้สดับรับฟังด้วยเทอญ